ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว
อุ้ยคุณทยาวัฒน์พี่พิงค์
โชคดีจังเลยอ่ะนึกว่าจะต้องติดอยู่งี้ถึงเช้าซะอีก
นี่ตกลงใครล็อกประตูเนี่ย
หนูไม่ทราบค่ะหนูเพิ่งมาเนี่ยค่ะคือคุณออน
เอาละค่ะอย่าเพิ่งมาซักอะไรกันตอนนี้เลยนะคะพิงเพลียมากเลยอ่ะกลับบ้านกันเถอะนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อพรุ่งนี้
ได้ครับได้ครับกลับไปครับ
เดี๋ยวคุณรอพิงเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ครับ วันนี้กลับบ้านซะดึกเลย คุณพ่อก็เป็นห่วงแย่เลยนะครับ
พ่อรู้ค่ะว่าบางวันพิงก็คงต้องกลับดึกบ้างอะ แต่ถ้ากลับเช้านี่สิคะมีหวังบ้านแตกแน่เลยค่ะ แต่ที่บ้านแตกนี่ไม่ใช่เพราะพ่อหรอกนะคะเป็นเพราะยี่พิมพ์ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่ง
ครับ ไม่เป็นไรครับ คุณปลิงครับ
คะ
คือ ผมคิดว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่เรา ติดอยู่ในห้องสโตร์ด้วยกันนะครับ ทำให้ผมได้รู้ว่า ความรักกับความปลื้มเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง
ค่ะ พิงก็หวังว่า สักวันหนึ่งพิงจะได้รู้จักกับความรักที่แท้จริง แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่ง คุณธียวัฒน์คงจะมีโอกาสได้สร้างครอบครัวของตัวเอง ครอบครัวที่มีความสุข และก็สมบูรณ์
คุณปลิงครับ ผมไปก่อนนะครับ ฝันดีครับ
เช่นกันค่ะ
แล้วนี่พี่นางนะให้คุณอุปการเขามารับกี่โมงคะเนี่ย
อืม ป่านนี้ก็น่าจะมาถึงได้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมาถึงแล้วก็คงจะโทรมาเองแหละ
ใช่ค่ะ
ไปกันเถอะ
ไปช้อปปิ้งกันมาเหรอ ท่าทางจะมีความสุขมากเลยนะ
ขอตัวก่อนนะคะ ไปเถอะปะ
จะรีบไปไหนล่ะ ฉันยังไม่ได้แสดงความยินดีด้วยเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่แย่งของคนอื่นมาได้ คงจะมีความสุขมากสินะ ที่จับคุณต้นได้
คุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ
ฉันไม่ได้เข้าใจอะไรผิด ฉันแค่ไม่เข้าใจอย่างเดียวว่า ทำไมคุณต้นถึงเลือกเธอ แค่ผู้หญิงทำงานโรงแรม ไม่ได้ไฮโซอะไรนะ หน้าตาก็งั้นงั้น
นี่หล่อน ขอโทษเถอะนะ หล่อนคิดว่าหล่อนเนี่ยมีดีอะไรกว่าพี่นางของฉันตรงไหน ลองมองดูสารรูปตัวเองซะบ้างสิ
ฉันดีกว่าแน่ ฉันทั้งสวยกว่า มีเสน่ห์กว่า ฉันก็มีชื่อเสียงกว่า ผู้หญิงหน้าตาจืดๆอย่างเธอ ไม่รู้คุณต้นคว้ามาได้ยังไง อ่ะ อาจจะลีลาเด็ด จนมัดคุณต้นจนอยู่หมัดก็ได้
นี่คุณคงจะเอาตัวเองเนี่ยเป็นมาตรฐานในการวัดผู้หญิงคนอื่นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย ยังต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ ต่ำกว่ามาก เพราะต่ำอย่างนี้สิคะ คุณต้นเขาถึงไม่ได้เลือกคุณ น่าแปลกนะคะ ว่านางเอกระดับแนวหน้าอย่างคุณเนี่ย คุณต้นยังทิ้งได้
แกกล้าดียังไงมาว่าฉัน อยากลองของใช่ไหมฮะ
พี่นางไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูเอง
อ๋อ อยากลองดีอีกคนใช่ไหมตัวเล็ก
มาสิ สวยนักเหรอ
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดฉันบอกให้
อยากลอง อีกคนนึงใช่ไหมฮะ มันนี่ นี่แกกล้าดียังไงฮะ
ยังเก็บนี้ยังเก็บหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเก๋ทำไมไม่เอาของไปเก็บใน store
หนูลืมอ่ะพี่ เนี่ยเมื่อคืนหนูว่าหนูจะไปเก็บอยู่เหมือนกัน แต่คุณอรพันธ์บอกไม่ต้อง แล้วก็ไล่หนูกลับบ้านนะ แล้ว นี่ถ้าอะไรหายหนูไม่เกี่ยวนะ แล้วอีกอย่างคุณอรพันธ์อ่ะเป็นคนปิดร้านเองด้วยเมื่อคืน
เฮ้ยเมื่อคืนเนี้ยพี่เป็นคนปิดร้านเองคุณอรพันธ์มาโทรไปตามที่บ้านบอกว่าไม่มีกุญแจร้านพอดีกุญแจสำรองอะอยู่ที่พี่พี่เลยต้องมาเนี่ย
อะไร หนูให้กุญแจร้านกับมือคุณเขาเองนะ
เออแปลก เมื่อคืนนอกจากสั่งให้มาปิดร้านแล้วนะยังสั่งแล้วสั่งอีกให้ไปเช็คของในห้อง store ด้วย ยังก็มีตาเห็นแน่ว่าคุณขยาวัฒน์กับคุณพิงค์อะติดอยู่ใน store
อะไรนะ คุณทยาวัฒน์กับคุณพิงค์เหรอ นึกแล้วเชียวท่าทางอ่ะเหมือนคุณทยาวัฒน์จะปิ๊งปิ๊งคุณพิงค์อยู่เหมือนกัน
เฮ้ยนี่คิดอะไร คิดว่าเป็นแผนการของคุณทยาวัฒน์เหรอ
ก็ว่าไม่ได้นะ สมภารอาจอยากกินไก่วัดก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก หล่อๆอย่างคุณทยาวัฒน์เนี่ยนะ คุณพิงค์อ่ะก็คงต้องยอมให้กินหรอก ใช่ไหม ไปทำงานต่อ
พอแล้วพอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะแกพอแล้ว
นี่เรามาเป็นที่
พอแล้ว
เดี๋ยวนี่มาอะไรครับเนี่ย
ทำไมไม่ตัวเองสิ
ลมนี่คุณอายคนอื่นเขาบ้างสิ
ไม่อาย ผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนคนอื่นเขาสิต้องอาย
นี่ ผมไม่เคยบอกนะว่าผมเป็นแฟนคุณน่ะ
ค่ะ เราไม่เคยเป็นแฟนกัน แต่เราเป็นยิ่งกว่าแฟน เธอคงไม่รู้สินะ งั้นฉันจะบอกให้เอาบุญ ฉันกับคุณต้นไม่ได้เป็นคู่ควงกันแต่แค่ในข่าวเท่านั้น
ลมนี่
หรือว่าคุณจะปฏิเสธหรือว่ามันไม่จริง คุณจะปฏิเสธไหมล่ะว่าคุณไม่เคยไปคอนโดลมนี่และไม่เคยไปค้างที่นั่น คราวนี้คงรู้แล้วสินะ ว่าใครเป็นเจ้าของคุณต้นตัวจริง
นี่ลมนี่ การที่เราสองคนมีอะไรกันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราสองคนเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันนะและอย่างผมไม่เคยสาบานเลยไม่เคยสัญญาอะไรคุณด้วย
และที่คุณบอกว่าคุณจะไม่มั่นไม่แต่งงานอะไรทั้งนั้นน่ะคุณโกหกลมนี่ทำไม คุณให้ความหวังลมนี่แล้วคุณก็ทำลาย
ที่ผมพูดไปอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นผมกับคุณนาง เรายังไม่เข้าใจกันน่ะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคุณเองก็รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะลมนี่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันจะจบลงยังไงอ่ะ
ไม่ รมนี่ไม่รู้ รมนี่จริงจังกับความรักของเราตั้งแต่แรก ไม่เหมือนคุณ ที่แค่สนุกสนุกไปวันๆ รมนี่รักคุณนะคะคุณต้นรมนี่รักคุณ
ลมนี่แต่ผมไม่ได้รักคุณนะผมรักคุณนาง ผู้หญิงคนเดียวที่ผมจะแต่งงานด้วยคือคุณนาง ขอโทษเถอะนะ ผมไม่เคยรักคุณเลย
คุณต้น จำไว้นะคุณต้น เรื่องมันจะไม่จบแค่นี้ ทำไม
น่ะ
ทำไม
หน้าด้านเขาไม่ได้รักเธอ
แกสิหน้าด้าน
คุณนางครับ
ซินี เรากลับกันเถอะ
คุณนางคุณนาง คุณนางครับเดี๋ยวสิครับคุณนาง